ถ้าเห็นแค่แบทแมนแวบเดียวเนี่ยคนทั้งโบกี้ใจดีขึ้นได้จริงหรือเปล่า สวัสดีครับผม Champ-Chenrach Sumonwat วันนี้ชวนคุณมาฟังข้อคิดจากงานวิจัยสดๆใหม่ๆนะครับว่า Batman Effect เนี่ยอาจจะทำให้เรามีน้ำใจมากขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัวกับงานคลาสสิกเรื่องการคุยกับตัวเองแบบซูเปอร์ฮีโร่ที่ช่วยให้เราฝ่าความท้อได้ยาวกว่าเดิมครับฉากเดียวในมิลานและตัวเลขที่ชวนคิด ภาพนี้เกิดขึ้นในรถไฟใต้ดินที่มิลานนะครับนักวิจัยเนี่ยให้ผู้โดยสารเห็นผู้หญิงท้องยืนอยู่แล้วบางเที่ยวเนี่ยมีคนแต่งชุดแบทแมนยืนอยู่ห่างๆประมาณ3เมตรไม่มีปฏิสัมพันธ์ใดๆแต่ผลคือมีคนลุกให้นั่งมากขึ้นนะครับจาก 38% เป็น 67% โอกาสช่วยเพิ่มขึ้นราว 3.4 เท่าเลยทีเดียวและที่น่าสนใจครับเกือบครึ่งของคนที่ลุกบอกว่าไม่ทันเห็นแบทแมนด้วยซ้ำนั่นแปลว่าสัญญาณเล็กๆในฉากเดียวกันอาจจะปลุกสำนึกช่วยเหลือได้โดยที่เราแทบไม่รู้ตัวว่าถูกชวนให้ใจดีขึ้นแล้วงานนี้นะครับเสนอว่าเหตุการณ์ไม่คาดคิดที่ไม่คุกคามอย่างแบทแมนสะกิดให้เราตื่นจากโหมดอัตโนมัติคล้ายกับดึงเราเข้าปัจจุบันชั่วขณะแล้วความไวต่อผู้อื่นเนี่ยก็เพิ่มขึ้นตัวเลขสะท้อนพฤติกรรมจริงนะครับไม่ใช่แค่เจตนาดีในแบบสอบถามจากแบทแมนในโบกี้ถึงแบทแมนในหัวเราย้อนกลับไปปี 2017 ทีมนักวิจัยนะครับทดลองกับเด็ก 4-6 ขวบให้ทำงานซ้ำๆที่น่าเบื่อพร้อมสิทธิ์แวะเล่นเกมสุดเย้ายวนได้ตลอดเด็กที่พูดกับตัวเองแบบสามัญทั่วไปนะครับว่าฉันทำได้เนี่ย ก็ถือว่าทนงานได้ระดับหนึ่งแต่เด็กที่สวมบทบุคคลต้นแบบเช่นพูดว่าแบทแมนทำเรื่องยากได้กลับพยายามได้นานกว่าอย่างมีนัยสำคัญนี่คือ self distancing เว้นระยะจากอารมณ์ตนเองชั่วครู่ผ่าน self talk ทำให้ไม่จมไปกับความหงุดหงิดตรงหน้าและหยิบเวอร์ชั่นที่กล้ากว่ามาใช้ชั่วคราวได้จริงต่อมางานปี 2018 ยังพบว่าภาพซูเปอร์ฮีโร่แบบโปสเตอร์ธรรมดาธรรมดาเนี่ยก็โน้มให้คนช่วยงานน่าเบื่อได้มากขึ้นเมื่อเทียบกับโปสเตอร์กลางๆอย่างจักรยานนี่คือหลักฐานระดับสัญญาณบนผนังเลยทีเดียวว่า สภาพแวดล้อมเนี่ยกระซิบกับพฤติกรรมเราได้บ่อยกว่าที่คิดสิ่งที่งานวิจัยนะครับสะท้อนร่วมกันก็คือเราไม่ได้เป็นก้อนนิสัยตายตัวแค่เปลี่ยนฉากนิดเดียวหรือเปลี่ยนวิธีเรียกตัวเองนิดเดียวเนี่ยพฤติกรรมใหญ่ๆก็ขยับตามมาได้อย่างแบทแมนในโบกี้นะครับก็เป็นตัวช่วยภายนอกที่ปลุกความใส่ใจผู้อื่นแบบที่ไม่รู้ตัวแบทแมนในหัวตัวช่วยภายในที่ทำให้เราทนต่อเรื่องยากๆได้ยาวกว่า ด้วยระยะห่างทางใจสั้นๆ ผ่านภาษาในหัวของเราเอง และเมื่อมองภาพรวมเราพบว่ามันสอดคล้องกับกลไก priming ที่วงการจิตวิทยาอธิบายมานานครับว่าสัญญาณเล็กๆ เปิดวงจรความหมายในสมอง แล้วพฤติกรรมก็เอนตามอย่างนุ่มนวลโดยที่เราแทบไม่ทันรู้สึกว่าถูกชี้นำอยู่ด้วยซ้ำสุดท้ายครับผมอยากทิ้งประโยคนึงครับบางทีเราไม่ต้องเป็นฮีโร่แค่ปล่อยให้ ‘ฉาก รอบตัวกับภาษาในหัวของเราเนี่ยช่วยพาตัวเราเวอร์ชั่นที่ดีกว่าออกมา ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันครับ ผม Champ-Chenrach Sumonwat แล้วพบกันในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ